วันนี้อากาศมันร้อนนะครับ ก็เลยต้องถอดเสื้อกินข้าว วันนี้จะมีข้าวมันไก่ แล้วก็ขนมปัง โฮลสวีท ใส่นมนะครับ กับมื้อนี้ของผมนะครับ อากาศมันร้อน เลยต้องถอดเสื้อกินข้าว กินข้าวด้วยกันนะครับ อันนี้ข้าวมันไก่ เห็นไหม เห็นนะเออ ส่วนชามนี้เป็น ขนมปัง โฮลสวีท กับนมนะครับ อืม โอเคเลย